สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผานนะครับ ผานยกล่องตัวนี้ครับของ CBI นะครับ อันนี้เราซื้อมาที่ 17,000 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มือใหม่ครับ ยกล่องครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวพามาดูร่องก่อนนะครับว่า ยังไงนะครับจะช่วยแนะนำหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ยกร่องครั้งแรกนะครับ ก็ ถ้าตามสายตาก็มีโค้งบ้างครับ มาก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับนี่ครับ อันนี้ไม่มีตัวรูปนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผานที่เราไปซื้อมาอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ นะครับ ก็ไปตามดูคลิปตาม YouTube นะครับ คือ ตอนแรก ผานมันจะอยู่อย่างเงี้ยครับเห็นไหม เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลยปรับรูนิดนึงนะครับ ปรับรูให้มัน นะครับ จะได้ร่องใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็หลายท่านก็บอกนะครับ ดูให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับเห็นล้อรถนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตามที่ดู นะครับ อันนี้ ฝั่งนี้เห็นไหม ฝั่งนี้ก็เนี่ยครับ นิดนึงครับ ระหว่างล้อกับนี่นะครับ ก็ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ ก็นี่ก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ นะเราจะพามาดูผานนะครับ นี่ครับ 17,000 นะครับ เป็นเขาบอกว่าตัวนี้ นะครับ บัวจะใหญ่นะครับ ตอนแรก ถ้าตรงรุ่นของ L40 เนี่ยจะ บัวจะเล็กกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็เลยเอาของอันนี้เขาบอกว่าใส่ 50 ขึ้นนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้นะครับ นะครับ งานก็ นะครับ อันนี้เหมือนเป็นเหล็กอะไรนะเขาเรียกเหล็ก มันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมครับ เหล็กฉากนะครับ แล้วก็มาประกบกันเชื่อมนะครับ ตรงนี้ นะครับ จะมีรอยเชื่อมตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เหล็กฉากแล้วก็มาประกบกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็น็อต3รูแล้วก็มี ตัวนี้ดามไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ข้างในก็มีกล่อง เป็นกล่องกันนะครับ ตอนแรกว่าจะขยับตัวนี้ เอียงเอานี่เอียงไม่ได้ครับ ตัวนี้มันเป็นเหล็กบล็อกไว้แล้วนะครับ ก็เลยต้องมันจะมีรูมาให้นะครับเนี่ย รูมาฝั่งละ3นะครับ ตอนแรกมันอยู่ตรงรูนี้ครับเนี่ยครับ รูนี้ แล้วก็ขยับตัวนี้ไปหน้านิดนึงมันก็จะเอียง ตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าท่านไหนแนะนำควรจะอยู่ตรงนี้ไหมขยับมามันก็วงกลมมันก็ตัว นี้มันก็จะเหมือนเท่ากันนะครับ ขยับมานี่นะนี่ครับ ก็เป็นฝั่งละ3เหมือนกันนะครับนี่ครับ ตัวปรับ นี่ครับฝั่งละ3เหมือนกัน ขยับทำไปตรงนี้ เหมือนกันนะครับ นี่ครับผานของ CBI นะครับ แล้วก็นะครับงานเชื่อมก็ ระดับหนึ่งนะครับไม่ถือว่าสวยงามเท่าไหร่นะครับบางที่ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่งานเชื่อมนะครับนี่ครับบางที่ก็ถือว่า เก็บได้ดีอยู่นี่ครับอย่างตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ตัวนี้มี2รูมีตัวนี้เขาสลักตัวนี้เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับประมาณนี้ เผื่อท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้อยู่ที่ 17,000 อันนี้ผมไปรับเองเนาะ รับเองมันลด500นะครับตามจริงมัน 17,500 17,500 บาทนะครับ ไปรับเองเขาก็เลยลดให้500 บาทค่าน้ำมันนะครับ เรื่องผานขนาดผานผมก็ ไม่แน่ใจนะครับว่ากี่นิ้วนะเพราะมัน ในสเปคผมไม่ได้ดูตอนแรกจะไปเอาตัวราคา 16,000 บาททีนี้ไปเจอตัวนี้นะครับ ก็เลย ตัวผานมันใหญ่ก็เลยเอาตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าท่านไหนก็เคยใช้หรือเปล่านะครับแนะนำได้นะครับ ก็มือใหม่เหมือนกันมือใหม่จริงๆครับ ครั้งแรกนะครับ ดูผานนะครับยัง <laughs> ใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย ยังกินไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับ ดูนะครับ มีงานเชื่อมงานอะไรนะครับเกลืออันนี้ผมก็ เชื่อมได้สวยเลยนะครับบางทีก็ย้อนแสงบ้างนะเงาตัวเองบ้างนะครับ มือใหม่รีวิวนะครับ ลมก็แรงครับวันนี้ น่าจะ ทำสักประมาณ5 ไร่ครับจนถึงเนี่ยครับ ทิวต้นมันเนี่ยครับตอนนี้ประมาณนี้ครับ ว่าจะใช้คนปลูก หรือเปล่านี่ครับปลูกกันเองนะครับ ก็ไม่อยากไถไปเยอะครับไถไปเยอะดินมันแห้งเร็วนะครับลมแรงมากเลย ครับกับเจ้านี่ก็ไม่ได้ปลดไอ้คันหน้านะครับ ก็เลย ถอดใบมีดครับถอดใบมีดไว้ ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ว่า มือใหม่เดี๋ยวก็ เห็นในช่องไหนผมจำไม่ได้นะเขาทำแบบที่รูปนะครับสามารถปรับตั้งได้อย่างดีเลยผมก็ เดี๋ยวค่อยๆปรับไปนะครับนี่ก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้รับจ้างนะครับส่วนนี้ทำแต่ของตัวเองนะครับ นี่ครับครั้งแรกนะครับ นี่ครั้งแรก มือใหม่ครับ นี่ครับเป็นไงครับติชมได้นะครับฝั่งนี้จะโค้งๆนิดนึงครับ <laughs> นะครับ นะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นโค้งหัวร่อง อันนี้คือร่องแรก ร่องแรกครับร่องแรกที่เปิดนะเนี่ยครับร่องแรกที่เปิด ตั้ง ตอนแรกตั้งลำขึ้นไปแล้วก็ไถลงมานะครับ อันนี้ก็ร่อง อันนี้ไถลง แล้วก็ดัดดัดดัดค่อยๆดัดนะครับ ค่อยๆดัดดัดดัดมา ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับ ในร่องนะครับ แต่ครูก็ โค้งๆครับสังเกต ก็ประมาณนี้ครับ มือใหม่หัดรีวิว <laughs> หัดยกร่องครับ ก็ สำหรับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ ลองดูครับนี่เบอร์โทร ไม่รู้เขาเปลี่ยนใหม่หรือยังนะครับนี่ครับเบอร์โทรครับ ก็ท่านไหนสนใจนะครับ CBI รุ่งเรืองบุรีรัมย์นะครับ อยู่แถวๆสนามบินสตึกนะครับ ลองดูนะครับ ท่านไหนสนใจ คือตอนแรกจะไปสั่งนะครับ สั่งขึ้นใหม่หมดเลยนะครับ สั่งอยู่ที่ ชุมพวงเนาะ 27,000นะครับ 27,000ถ้าจำไม่ผิดนะ 27,000หรือ 37,000นี่นะครับ ก็เลยเอาแพงเกินครับ ก็เลยไปหาข้อมูลก็เลยมาดูตัวนี้ครับ สนใจตัวนี้นะครับ อยู่ใกล้ด้วยนะครับ วิ่งรถไปไม่เท่าไหร่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งวิ่งรถไปสตึกนะชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ได้ แล้วก็ ตอนยกขึ้นกระบะ6คนนะครับ ตัวนี้6คนนะกระบะ4ประตู6คนที่นี่ ตอนเอาลงคนเดียวนะครับ ถอยรถกระบะใส่กองดินนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากลงลากลงนะ นี่ครับ ประมาณนี้ งานแรกเลยครับไถของตัวเองครับ ไม่รู้ไม่น่าจะมีรับจ้างครับ ก็นี่ครับวันนี้เราจะ เอาตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณ5ไร่ครับวันนี้ เอาให้เสร็จ5ไร่นะครับ ก็คนปลูกนะครับ ทีนี้คนก็ยังไม่มา ตอนแรกก็หารถ มาช่วยเลยครับ ก็นั่งหางข้างท้ายแล้วก็นั่งปลูกนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีใครทำก็เลยต้องทำกันเองครับ แต่ก่อนก็ทำกันเองนะครับ ก็ ฝึกช่วยกันไปครับ ก็ท่านไหนที่กำลังมองหาผานยกร่องนะครับเผื่อ รถใหม่เหมือนผมเนาะผมก็รถใหม่นะครับ ปีเดียวรถปีเดียวนะครับ353ชั่วโมงนะครับรถปีเดียว นะครับ ไม่ค่อยได้รับจ้างนะครับ ส่วนมากก็ไถไร่ไถนาตัวเองนะครับ ก็ครับทำปีละครั้งครับ ต่อไปก็อาจจะเป็น ผานถอนมันนะผานกู้มันนะครับ ขุดหัวมันนะครับ แล้วก็ทำซื้อพ่วง ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับ จากผานก็ต่อไปก็อาจจะเป็นรถบรรทุกไว้บรรทุกมันนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะอยากได้รถที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับ เราต้องมีความฝันครับ ตรงนี้ก็ฝนลงก็เริ่มจะปลูกมันกันแล้วนะครับ แถวนี้นะครับ คนที่บางคนก็ยังไม่ถอนเลยเนี่ยยังไม่กู้เลยมันเนี่ย นะครับ แล้วก็ลง นะครับก็ท่านไหนรู้ว่า ไม่รู้ว่าวิธีอาจจะตลับเมตรว่าวัดผานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ มีอะไรวัดผานไหม นี่ครับ ผานตาเลย ใบ22นะฮะ22นี่ครับตาอูดมั้งครับนี่ใช่ไหม นี่ครับ ผานตาอูดนะครับ น่าจะใบ22ใช่ไหมครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้ครับชิ้นงานเผื่อใครสนใจเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเนาะเผื่อท่านไหนมีคำแนะนำก็เม้นมาได้นะครับมือใหม่ครับมือใหม่จริงๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ